สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมากันอีกแล้ว วันนี้เราจะมาเสี่ยงโชค เปิดกล่องเคาน์เตอร์นะครับไปแล้วก็ไปเสี่ยงโชคมาแล้ว โชคก็ดีพอสมควร วันนี้เราจะมาเปิดกล่องอะไรก่อนดี โผมาดีกว่า ตื้อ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 เอาที่นี่ก่อนเลย ลุ้นลุ้น ลุ้นลุ้นเอา กดแล้วนะ อ่าตรงไหนดี อืม กดเลย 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 ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยสีม่วงไอ้สัสอีกอีกหยุดทีดิสัตว์เวนทีเชี่ยไอ้การเดียน อีกนิดเดียวดูสแต็กแท็ก โอ้ยอีกนิดเดียวมึงแม่ง เท่าไหร่เนี่ยดูราคา เอากดไม่ได้ โอ้ยนิดเดียวแม่ง ใจหายใจคว่ำหมดเลย เปิดอีก เอาซื้อไม่ได้อ่ะ ผมเป็นไรเนี่ย ช่างแม่ง
ตังค์หมดเถอะ ตังค์ไม่พอ
เฮ้ยตังค์มันยังไม่หมดไม่ใช่ทำไมซื้อไม่ได้แหวะ เดี๋ยวเด้ market เอาเป็นอะไรเนี่ย ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเปิดอันที่มีก่อน อืม โอ้โหนี่นะแบบ เอ ดับเบิลยู พี นะกาลิวนะ ขอขอ กดเลยโอ้โห เฮ้ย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 
อะไรเมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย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 สีม่วงสีม่วง อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่โคตรเหี้ย หูแต่ละอย่างแม่ง
เอ้ยเดี๋ยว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  สวยดีอะ
เนี่ยเดอะ ดับเบิลบาเลต้าโหนี่กล่องอะไรวะเนี่ยกล่องโคม่าเมื่อกี้
เอฟ เอ็น มาดูดี เอฟ เอ็น มา
ไหนอ่ะเฮ้ยอย่ากดเด้
Factory New มา
สองวัน ได้อยู่ได้อยู่
ชี้ที่ปืนหน่อยชี้ที่ปืน มันเป็นอะไร
อ๋อมีรอยถลอกอย่างมาก
โอ้โห
โอ้โห กู
หลัก
ขาดทุนแน่นอน ไอ้นี่กล่องล่าสุดกล่องล่าสุดกล่องใหม่ล่าสัตว์ ไหนอ่ะโอ้โห สวยนะ เอ เค นี้ก็ได้ เอ เค นี้ก็สวยแล้วนะ เอ เค แรกเนี่ยมีด
เอ เค กับ เอ ดับเบิลยู พี
เอ เค กับบานาน่าเนี่ยเสีย เลย ใจเย็น เอาเอาว่ะเอาว่ะไอ้สัส
อุ้ย เอ เค
มีดดิ
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ยอีกนิดนึงไอ้เชี่ย เอาอันนี้
เอามาทำไมอะเดี๋ย้ว
โอ ยอ๋อแมนโอวอร์ ลายสวยอยู่ถลอกอย่างเยอะอะดูดิ ถลอกด้วยอ่ะ โอ้ยมีทารอน ทำไมไม่
เรื่อง
อะไรอย่างหู
ไม่ได้แมวอะไรเลย
ไม่ได้แมวเลยเลย เนี่ยซื้อไม่ได้อีก โหเดี๋ยวนึง มีเหตุขัดข้องทางเทคนิค อ่ากลับมาแล้วครับ เมื่อกี้เกิดผิดพลาดทางเทคนิค มาเรามาเปิด
โคม่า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 
เอาโคม่าก่อนนะ
โคม่าเลย
ของมันดีแล้วต้องเปิดทีหลังไม่ดีอ่ะเปิดเลยก็ได้
เปิดไปเลยจิ้มไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากจิ้มเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ จิ้มไปเลย
นั่นแหละ
จิ้มเลย เอ เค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  ก็ดี เฮ้ย Desert Eagle หืม มันไม่ กูเห็นคนอื่นก็เปิดกันดีด้วยกันแถบฟ้ามาจังเลยรู้สึก ผ่านการทดสอบภาคสนามไม่ใช่นะ ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เปิดไปเลยจิ้มแม่งเลย มีงบน้อยจิ้มแม่งเลยเฮ้ยโอ้โห
จิ้มไปเลย เฮ้ยเอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการที่หยุดไอ้ชี้ยมันใจสัส ไม่หยุดวะ ไอ้เชี่ยมึงให้กูไหม
พอเลิกเลิกเจ๊ง
แม่ปวด เจ็บแม่หัวร้อนหัวร้อน สัตว์เอ้ยกูโดนไปสี่ร้อยนี่มึงให้อะไรมาเนี่ย รวมกันยังไม่ถึงร้อยเองเลยเดี๋ยวดิ เฮ้ย ศพ ยู เอส พี การเดียนแม่งผ่านหน้าหลายรอบนะมึงเดี๋ยวเดี๋ยว ราคาอะไรวะเนี่ย หัวร้อนเลยเนี่ย อ่าก็สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากไว้ด้วย การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดศึกษาก่อนจะลงทุนนะครับ ไม่งั้นจะเป็นแบบผม ขอบคุณครับบายไว้เจอกันข้างหน้านะครับบ๊ายบาย
Fantastic.